งั้นเรามาอยู่ใกล้ชิดกับชาวเน็ตของเรากันเลยดีกว่าไหม
ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็วันนี้คือมันพอดีด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นที่เพชรบุรี
อ่า
นะครับซึ่งเราก็ต้องการ แล้วก็ต้องขอรบกวนด้วยอยากจะฟังความเห็นของชาวเน็ตของเราในประเด็นนี้ด้วยในเบื้องต้นนะครับนะฮะเดี๋ยวแนะนำชาวเน็ตของเราก่อนดีกว่า
ถูกต้องครับ ครับผม ชาวเน็ตของเราในวันนี้นะครับอันนี้นี่ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายแต่อธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันก็คือว่าคนที่ต้องการให้ชาวเน็ตท่านนี้เนี่ยมาพูดคุยกับเราแล้วก็คุณผู้ชมในรายการ Daily Topics เนี่ยคือคุณพ่อของคุณจรเองนะฮะ
ครับผม
คืออาจารย์โกวิทวงศ์สุรวัฒน์นะฮะ
ครับผม
ที่ request มาเลยว่าขอเป็นคนนี้ได้ไหม
ได้ไหมขอนะ
ซึ่ง ทั้งตัวคุณพ่อเองกับชาวเน็ตที่เราต้องการเนี่ย
ครับ
ก็มาตรงกันพอดี
โอ้โหเขาเรียกว่าเหมือนสายน้ำมาบรรจบ
ใช่เพราะเราก็พูดถึงชาวเน็ตของเราคนนี้อยู่หลายทีและหลายครั้ง
ครับผม ครับโอ้ใช่แล้วเคยจริงๆหยอดได้ไหม
ใช่ เดี๋ยวเฮ้ย
ไม่ได้เหรอ
บอกได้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 
ก็บอกได้แล้วแหละ นะครับเคยแบบกริ้งกรางหาด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับมาคุยกันในรายการนี่แหละ
ครับผม
นะครับ
คุณโซรอสบอกคุณประยุทธ์หรือเปล่าคุณพ่อคุณจรไม่เคยเรียกร้องเอาคุณประยุทธ์มาเลยนะฮะ
ไม่มี
ไม่เคยมีเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ผมเนี่ยเคยเชิญแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนทำรัฐประหาร
ครับผม
แต่ก็หายต้อมไปเลยนะครับจนทำรัฐประหารเสร็จไปแล้วเนี่ยเชิญแล้วก็ยังไม่มาครับ
ใช่ ครับ ไม่มาไม่มา
ครับผม
ไม่มาฮะไม่มาไม่มานะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับชาวเน็ตของเราพร้อมแล้วนะครับ
นะ ครับ ครับ
ตบมือต้อนรับดังๆเลยนะครับให้กับชาวเน็ตของเรานะครับคุณณัฐชาบุญไชยอินสวัสดิ์หรือสสกายครั
สวัสดีครับเย้
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหม
ในที่สุด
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 ครับผมนี่คุณเฟเซอร์บอกว่าปรมาจารย์โกวิทจัดให้ฮะ
ใช่ฮะ อย่างแรกเลยก็ต้องพูดว่าความเห็นตรงนี้น่าจะตรงกันนะครับผมนอกจากเราอยากได้ตัวสสกายมาร่วมเป็นชาวเน็ตในรายการของเรามากแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าสสกายก็อยากมารายการเรามากเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับเพราะ ติดตามอย่างใกล้ชิดอยู่ครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณที่ตอบว่าครับ เพราะถ้าเกิดว่าอ๋อเปล่านะฮะ พอดีว่างพอดีเราจะโอ้โถสสกาย
คือ ไอ้เปล่านะครับยังพอเป็นมุกได้แต่ถ้าสสกายตอบแบบคือแบบอย่างเงี้ย
ครับผม
<laughs> จบเลย
หรือตอบแบบฮะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้แบบว่าเราจะช็อกเลยนะครับเนี่ย
ใช่นะครับผม
นะครับ สสกายเป็นไงบ้างครับช่วงนี้นะครับ
ก็ลุยพื้นที่หาเสียงครับนี่วันนี้ต้องสละคิวหาเสียงช่วงเย็นมารายการเลยนะครับเนี่ย
โอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมแล้วบรรยากาศของการ
อ๋อ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ถามก่อนแล้วกันหลังยุบสภามาเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ มาถึงช่วงเวลาของการที่เราจะต้องอยู่ใกล้ชิดนะครับกับการลงพื้นที่แบบนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ
ฮะ
ก็ช่วงนี้หาเสียงทุกวัน
อืม
ครับ
รวมถึงวันที่ยุบสภาด้วยวันที่ยุบสภาเนี่ยตอนเย็นเนี่ย
อืม อืม
ตอนออกจากศูนย์ไปเนี่ย
ครับ
ยังเป็นสสอยู่ยังไม่ยุบ
อ่า
ถึงช่วงเย็นเนี่ย
อืม
ไม่ได้เป็นสสแล้วเนื่องจากว่ายุบสภา
ครับผม
อ่า
ชาวบ้านในตลาดบอกว่าอุ้ยวันนี้ขายดีเป็นพิเศษเลยไม่รู้เป็นอะไรผมบอกว่าลุงตู่ยุบสภาเมื่อบ่ายเขาบอกถึงว่ามันซื้อของไปเลี้ยงกันเต็มเลย
อืม นี่คือมันเข้าสู่ช่วงบรรยากาศเฉลิมฉลองเหรอครับเนี่ย
ผมบอกว่านี่แค่ยุบสภาเลี้ยงกันขนาดนี้
อ่า
ถ้าเกิด
ถ้าเกิด
อ๋อ
ก็ว่ากันไป
อ๋อ
โอ้โห
โอ้ย
ตายแล้ว
เอาแสดงว่าประเด็นเรื่องการที่เขาพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ย
อะ
เออเขาสามารถเอาตัวเข้าแลกได้นะ
เอาตัวเข้าแรกได้ฮะเอาตัวเข้าแรกได้ครับ
เอาตัวเข้าแลกได้นะ เออเศรษฐกิจมันก็จะรุ่งเรืองเลยอ่ะ
ฟูล่าแน่ๆเลยฟูล่าแน่ๆงั้นอย่างนั้นตอนนี้เรายังเรียกได้ไหมว่าสสกายหรือเราเรียกว่าคุณกายดิ
ฟูร่าแน่นอน
ได้ครับเรียกคุณกายก็ได้ครับ
เออ
โอเค
ไม่เราก็ไม่รู้ไงแบบว่าเอ๊ะแบบยังสามารถเรียกได้อยู่ไหมแต่ก็เรา
ครับ
ครับ
ก็ติดปากไปแล้วเนอะสสกาย
ครับ
อ่า
นะครับนะฮะแล้ว
ได้หมดครับเรียกอะไรได้เลย
ครับผมแล้ว สำหรับบรรยากาศของการแบ่งเขตการเลือกตั้งล่ะ
โอ้โห
อ้าว
ถามหน่อยถามหน่อยถามหน่อย
การแบ่ง
เอาจากเขตคุณกายก่อนเลย
เออ
เขตผมเนี่ยเดิมมี2แขวงแขวงท่าข้ามกับแขวงแสมดำ
ฮะ ครับ
ซึ่งเราก็ทำงาน4ปีเต็มในฐานะสสฝ่ายค้านเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน ในเขตบางขุนเทียนซึ่งมี2แขวง
ครับ
ครับ
พอมาถึงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง
ฮะ
ก็แบ่งครึ่งซะงั้น
ครึ่งเลย
เออ
เอาแขวงหนึ่งไปอยู่กับอีกเขตหนึ่งแขวงหนึ่งไปอยู่อีกเขตหนึ่ง
อืม
ฮะ
ก็คือทำมายังไงก็แล้วแต่ทำพื้นที่มา4ปี
ฮะ
ครับ
ก่อนการเลือกตั้งมีบางพรรคการเมืองเพิ่งเริ่มต้นเขาก็เลยบอกให้นับหนึ่งพร้อมกัน
อืม นับหนึ่งพร้อมกัน
ใช่เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำมา4ปีหรือคนที่เขาเพิ่งจะตั้งพรรคมาไม่กี่วันแล้วเขาจะส่งคนลงแข่งจะเริ่มนับหนึ่งพร้อมกันทันที
มันก็ดูเท่าเทียมดีไหมฮะ
เป็นความบังเอิญของกกต.ที่ทำงานการแบ่งเขตมาเสร็จพร้อมกับเขาตั้งพรรคเสร็จพอดี
บังเอิญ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 
อ๋อมันเป็นความบังเอิญ แล้วสสกายเคยตั้งคำคิดในใจไหมว่ามึงจะนับหนึ่งพร้อมกันได้ยังไงมึงนับแปดยังนับไม่เป็นเลย
<laughs> นะฮะไม่แล้วก็คือเราก็สังเกตครับพี่บิวลองเอาภาพการแบ่งล่าสุดเดี๋ยวเอาแถบสีส้มลงก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่า
นะครับนะฮะก็อันนี้ก็คือการแบ่งเขตของทางกกต.ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ครับผมนะฮะแล้วก็คือก็แบ่งกันแบบ
ยิบย่อย
ยิบย่อยมาก
อ่า
ใช่ก็
แต่ผมอยากให้คุณผู้ชมสังเกต ซ้ายสุดนะฮะ
ครับ
<laughs> ทำไมแบ่งออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
เขตของคุณไอซ์รัชนก
ครับผม มันดูแบบ
<laughs> นี่ถ้าเกิดกลับแผนที่ไปนี่เป็นอีกรูปหนึ่งเลยนะครับเนี่ย
<laughs> ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันนะ
ผมว่าคนแบ่งเขตช่วงที่กำลังแบ่งกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างถึงผู้มีอำนาจ
มา ครับ อ๋อ
อ๋อผมดูแล้วถ้าตรงตอนปลายๆก็น่าจะส่งหัวใจ มันก็หัวใจอยู่อันนี้คือโซนนี้คือเขตอะไรบ้างฮะส
<laughs> ครับ
โซนนี้คือเขตหนองแขมบางบอนจอมทอง
สกายฮะ
ครับ
น้อง
เอาจอมทองมาแขวงหนึ่ง
ครับ
เอาบางบอนมา2แขวง
ครับ
อ่า
แล้วก็เอาหนองแขมมาอีกแขวงหนึ่งเพื่อ
อ่า
อ่า
รวมคนกันแล้วเนี่ยให้อยู่ราวๆประมาณ 160,000
อ่า
ส่วนบางบอนครึ่งล่างก็จะเป็นของผม
ครับ
โอเค
ครึ่งบนก็เป็นของคุณไอซ์รัชนก
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขับรถเนี่ยถ้าเกิดวิ่งอยู่เลนซ้ายของผมกลับรถเมื่อไหร่เป็นของคุณไอซ์รัชนกทันที
ครับ ครับครับ โอ้โห
อ๋อ แล้วก็อยู่ในพื้นที่
ครับ
เนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ครับ
ครับ
เป็นพื้นที่รูปนี้แหละครับ
กับรูปเนี้ยฮะ
ถ้าอยากดูอีกรูปหนึ่งก็คือไปดูในเพจคุณไอซ์รัชนกได้เลยเขาทำอีกรูปหนึ่งไว้
อ๋อเหรอ เอองั้นไม่ดูดีกว่า
คือผมรู้สึกว่าแบ่งเขตนี้แบ่งกันตอนเช้ามาตอนตื่นนะ
งั้นไม่ดูดีกว่า
ตอนตื่น ทำไมคุณจรกำลังหมายความว่าถ้าเกิดแบ่งตอนเย็นจะได้แขวงน้อยลง
มันก็อาจจะกลับหัวครับ
จะได้แขวงน้อยลง
จะแบ่งตอนไหนก็แล้วแต่แต่มันออกมาอย่างนี้แหละ
มันออกมาอย่างเงี้ย
ก็ทำงานกันไปตามนี้
ครับผม ไม่ก็อย่างที่สสกายบอกแหละไม่รู้สื่อสารไปถึงใครหรือเปล่า
ใช่
ครับผมคุณผู้ชมคิดว่าเขาสื่อสารถึงใครก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ
ครับผม เนี่ยมันนี่แปลกมากเลยนะผมมีความรู้สึกหลายทีแล้วว่าคุณผู้ชมเราแป้นพิมพ์พัง แล้วมันเหลือตัวอักษรแค่ตัวเดียวก็พิมพ์กันจังเลยพิมพ์ให้มันได้เต็มๆมันจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์เข้ามา
ดูคอมเมนต์ดิ
พอก่อน
ทำไมมันทิ่มแทงเขตอื่นอย่างนั้น
บิว
เบี้ยวเกาหัวทำไม
บิว
อะไรแล้ว
บิว บิว โอ้โหแม่ง
แม่คือพอมีเอฟเฟกต์ปุ๊บเล่นใหญ่เลยนะ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
เล่นใหญ่เลยนะ ครับผม
บิวอันนี้แนะนำในฐานะพี่นะ กูว่ามึงสนุกเกินไปแล้วบิว
โอ
โอเค้
ยนะครับ
แบ่งเขตเป็นตามนี้
อ่ะโอเคโอเคโอเคครับผม
โอเค แล้วการแบ่งแบบที่คุณสสกายบอกคือพอมันตัดแบ่งเป็นครึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
มันทำให้การทำงานการลงพื้นที่การทำความเข้าใจกับประชาชนหรือการวางแผนในการทำงานสำหรับการเลือกตั้งเพื่อให้ได้คะแนนเสียงเนี่ยมันยากขึ้นอย่างไรบ้างไหม
อืม
ในประเด็นหลัก
คือด้วยบริบทสังคมไทยเนี่ยชาวบ้านทั่วไปเนี่ยไม่ได้ใส่ใจหรือว่าไม่ได้สนใจติดตามประเด็นการเมืองมากนักเพราะฉะนั้นการแบ่งเขตใหม่เนี่ยลงพื้นที่ไปร้อยละประมาณ
ๆครับ
80% เนี่ยยัง
ฮะ
อืม
ไม่ทราบ
อืม
เขายังคงเข้าใจว่าเอ้ยเขตฉันเป็นผู้สมัคร1
อ๋อ
2 3 4 5ตามนี้แต่ว่าพอเราไปหาเสียงปุ๊บเขาบอกเอ้ยคุณอยู่เขตข้างเคียงทำไมถึงมาลงตรงนี้พอไปอธิบายเขาบอกว่าอ้าวแล้วเปลี่ยนของเขาทำไม
อืม
อ่
เออ
เพราะว่าเขาทำงานผูกพันกันมาอยู่เขาทำงานร่วมกันเคยไปมาหาสู่อะไรกันอยู่มีในใจแล้วทำงานร่วมกันมา4
า
ปีมีอยู่ในใจแล้วว่า
อืมอืม
อืม
รอบหน้าต้องกาให้ได้
อืม
อ่า
สุดท้ายกกต.บอก ตัดทิ้งซะ
อืม
อ่า
แยกออกซะ
อืม
อืม
เปลี่ยนแปลงเขตใหม่เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ถูกต้อง
อือฮึ อืม
อืม
นะเพราะว่าความจริงเราควรที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับรู้และเข้าใจมากที่สุดแต่
อืม
อืม
นี่มาแบ่งกันถ้าเกิดจะแบ่งก็ได้
ครับ
แต่อย่างน้อยๆต้องมีระยะเวลามากกว่านี้
อืม
นี่ 14 พฤษภาจะกากบาทแล้ว
อืม ครับ
อย่าว่าแต่ทำความเข้าใจว่าผู้สมัครคือใครเบอร์คืออะไร
อืม
ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเส้นแบ่งถนนตรงนี้เนี่ยมันแบ่งคนละเขตเลือกผู้แทนคนละคนกัน
อืม
อันนี้ต้องไปทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนอีกและกกต.ก็
อา อา
แบ่งเสร็จก็นิ่งเลย
ครับ
อืม
ยังไม่ได้ไปอธิบายอะไรกับชาวบ้านเลยตอน
อา
อืม
นี้ชาวบ้านสับสนมากๆ
อืม
ครับ
แล้วอันนี้ก็ยังมีประเด็นที่อาจจะต้องรอในเรื่องของ การตัดสินของศาลปกครองอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่าฮะ
คือตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้ว
เออ
เรื่องที่ร้องก็ว่ากันไปตามกระบวนการแ
ครับ
ครับ
ต่สิ่งที่เดินหน้าต่อก็คือกกต.ค่อนข้างชัดเจนแล้วเพราะว่าประกาศออกมาเป็นรูปแบบที่เป็นสาธารณะแล้วว่าเราจะดำเนินการเลือกตั้งในวันที่14เนี่ย
อืม อืม
ครับ
รูปแบบตามนี้
อืม อืมครับผม
โอเค โอเค
ขอเสริมอีกนิดนึงในเรื่องของการเลือกตั้งถามเสริมนะฮะพอมันเป็นวันที่14เนี่ยคิดว่ามัน14พฤษภาคมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนไหมหรือว่ายังไงเพราะจริงๆแล้วดูเหมือนหลายๆสำนักสื่อ หรือว่าองค์กรที่เกี่ยวกับประชาธิปไตยก็ตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็น7
อืม
14 หรือ 21 นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มองกันว่าแบบมันจะ
อืม
เหมือนทำให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม
อืม
กับการมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงอ่ะขนาดไหนอันนี้เขาก็ตั้งความเห็นตั้งคำถามกัน
คือความจริงแล้วเนี่ยวันเลือกตั้งเนี่ยแน่นอนเป็นวันอาทิตย์ที่เป็น
ครับ
ครับ
วันอาทิตย์ก็เพราะว่าส่วนใหญ่คนหยุดวันอาทิตย์
อืม
ครับ
เพื่ออยากให้ใช้วันหยุดนั้นเนี่ยในการเดินทางไปเลือกตั้ง
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยก็คือมีการเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา
อืม
คราวนี้เนี่ยมันมาบังเอิญใกล้กันกับวันสงกรานต์ประเพณีสงกรานต์ของเรา
ครับ อืม
ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ก็จะใช้ช่วงวันหยุดยาวเนี่ยกลับบ้าน
ครับ
ครับ
อาจจะลาเพิ่มเติมจนไปถึงช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนหลังสงกรานต์ไปนิดหน่อย
อืม
แล้วก็มีการลาเพิ่มเติมหรือมีอะไรต่างๆซึ่งก็ได้กลับบ้านไปแล้ว
อืม
คราวนี้คนที่มาทำงานในเมืองหัวเมืองต่างๆส่วนใหญ่ทะเบียนบ้านยังอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
ครับ
นะเวลาจะเลือกตั้งถ้าไม่ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าวันใช้สิทธิ์ล่วงหน้าอาจจะเป็นวันที่ตัวเองยังอยู่ในช่วงของการหยุดลาพัก
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันเลือกตั้งจริงต้องไปเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาในการเดินทางอีกเพราะฉะนั้นวันเลือกตั้งยิ่งใกล้
อืม
ช่วงเทศกาลสงกรานต์เท่าไหร่ยิ่งทำส่งผลให้คนออกไปใช้สิทธิ์น้อยอันนี้โดยบริบททั่วไปที่มันเคยเกิดขึ้น
อืม ครับ
ครับ
คราวนี้พอเป็นวันที่14มันก็อยู่ก้ำกึ่งระหว่างที่จะใกล้เฮ้ยเพิ่งกลับมาอาทิตย์นี้จะกลับอีกแล้วเหรอหรือเพิ่งกลับมาไปใช้เงินของ
อืม
อืม
เดือนที่แล้วหมดแล้วเขาไม่ได้มี
อืม
เรียกว่างบประมาณในการเดินทางไปเลือกตั้งต่างจังหวัดอยู่แล้วเ
ครับ
ครับ
พราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยต้องแบกรับค่าใช้จ่ายตรงนี้เอง
อืม
พอแบกรับค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยทำให้เมื่อสงกรานต์ใช้เงินไปแล้วหมดแล้วสิ้นเดือนมาเงินไม่เหลือแล้วเ
อืม
อืม
พราะฉะนั้นเดือนนี้จะต้องเดินทางเพื่อไปเลือกตั้งอีกอาจจะส่งผลให้คนออกไปใช้สิทธิ์น้อย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นนกลไกหรือวิธีการอะไรของหน่วยงานภาครัฐหรือเปล่าเพราะว่าการที่คนไม่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
อืม
มันเป็นผลประโยชน์ของบางพรรคการเมือง
อืม
เป็นผลประโยชน์ของบางกลุ่มการเมือง
อืม
อืมอืมโอ้โฮนะครับ
ครับ อา
เฮ้ยอะแต่ว่าก็ใครเลือกได้ก็ต้องไปกันนะอืม
เนี่ยเมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีคนสุรัตน์ ใช่คุณสุรัตน์ส่งเข้ามาว่าณตอนนี้ตัวคุณสุรัตน์เองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองอยู่เขตไหน
อืม
แต่ว่าคุณสุรัตน์ต้องเช็คดีๆเลยเด้อ
ครับผม
นะครับผม
นะครับ